ข้อความของคนที่หนึ่ง ประเทืองธรรม ตี้นะ ชื่อเล่นเขาตี้ประเทืองธรรม ที่ผ่านมานั้นหนูได้ใช้ธรรมะมาประยุกต์ นะที่ผ่านมาหนูได้ใช้ธรรมะมาประยุกต์ในการทำกสิกรรมด้วยนะคะ นะมาประยุกต์ในการทำกสิกรรมด้วยนะคะ ใช้ธรรมะนะเอาธรรมะมาประกอบการทำกสิกรรมกสิกรรมต้องมีธรรมะ อย่าว่าแต่การเมืองต้องมีธรรมะเลย กสิกรรมก็ต้องมีธรรมะ แม้การปลูกพืชผัก มีสิ่งที่หนูยังค้างคาใจยังสงสัย เพราะครูสอนว่าพีชะ มีแค่สัญญา สังขาร พีชะมี สัญญากับสังขาร ไม่มีวิญญาณไม่มีเวทนานะ เพราะครูบอกว่าสอนว่า พีชะมีแค่สัญญาสังขารไว้ปรุงอาหารเลี้ยงตัวเอง ประเด็นที่หนูสงสัยอยากจะหาคำตอบประสาสายฟุ้งซ่านนะ ก็คือ พืชแต่ละชนิดมันจำเพาะมันจะจำเพาะมันจะจำเพาะ มันจะจำขอไป พูดผิด ชนิดแต่ละชนิดมันจะจำ เฉพาะนะมันจะจำเฉพาะธาตุอาหารที่มันจำเป็นต้องใช้ แต่ตามสัญญาของมันหนูก็เลยคิดเล่นๆว่า ถ้าหนูรู้ว่าพีชะตัวนี้ต้องการธาตุตัวนี้ตัวนี้ หนูก็ให้แต่ธาตุจำเพาะไปเลย นะดูให้แต่ธาตุจำเพาะไปเลยไม่ต้องใส่หวานไปทั้งหมดทุกตัว คือเรารู้แค่ว่าพอคร่าวๆว่าเราพูดแค่พอคร่าวๆว่าพืชมันกินใบบำรุงไนโตรเจน ดอกฟอสฟอรัสผลหัวหรือหัวโพแทสเซียม ถ้าหนูรู้แบบละเอียดว่าชนิดนี้ต้องการธาตุอะไรแบบนี้ ตามสัญญาของพืชแต่ละชนิด หนูก็จะใส่เฉพาะ ชนิดนั้นชนิดนั้นไปเลย หรือปรุงอาหารเป็นสูตรเฉพาะให้ชนิดนั้นไปเลย ก็น่าจะดีนะคะท่าน หนูก็คิดเล่นๆแต่ก็คิดอยากจะหาคำตอบมาตลอด หนูอยากจะรู้สัญญาของผัก นี่แหละเลือดโพธิสัตว์ขึ้น อยากจะรู้สัญญาของผัก ก็พอรู้บ้างได้รู้จะรู้ไปเรื่อยๆเพราะว่าพลังงานระดับผักระดับสัตว์เนี่ยมันมีเหตุปัจจัยที่เป็นผักเป็นสัตว์เนี่ย มันเกี่ยวเนื่องกันถ้าเรารู้สัตว์ ก็ต้องผ่านความรู้พลังงานผัก นะแล้วก็ผ่านความรู้พลังงานผักขึ้นไปเป็นพลังงานสัตว์หรือพลังงานจิตนิยาม รู้พลังงานของพีชนิยามเบื้องต้นเพราะเป็นพลังงานที่เป็นเบื้องต้น อย่างไอน์สไตน์เอาพลังงาน วิทยาศาสตร์ทางความบกร้อนแม่เหล็กเสียงอะไรพวกนี้มา ให้รู้กันในโลก นะ ก็เป็นโพธิสัตว์ระดับหนึ่ง นะที่ให้รู้ นะต่อมาจะมีคนที่เผยแพร่เรื่องพืชก็มีอยู่อาตมาก็ไม่ได้ตามว่าใครเป็นโพธิสัตว์เรื่องพืช นะและทั้งว่าเป็นโพธิสัตว์เรื่อง สัตว์ จิตนิยามพีชนิยามอุตุนิยามมีความรู้เฉพาะ ทางหรือเฉพาะ อุตุเฉพาะ เด่นความรู้เด่นเฉพาะอุตุความรู้เด่นเฉพาะพืชความรู้เด่นเฉพาะจิตอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะมีนะ ทีนี้ในคำถามคำสงสัยเนี่ย ของตี้เนี่ยของประเทืองธรรมเนี่ย ถ้าเผื่อว่าจะให้แต่อาหารเฉพาะพอรู้ว่าไอ้นี่มันต้องให้อันนี้มันนั่นแหละ นะ จะคงงามมากใส่ตัวกอไก่ทั้งหลายตัวนะค่ะเพราะให้อาหารได้ถูกปากผัก ว่างั้นใส่เลขห้ามาหลายตัว เพราะให้อาหารถูกปากผัก บางทีก็รู้สึกว่าตัวเองติงตองนะคะท่าน ก็ศึกษาไป เขากำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่เนี่ยทำปริญญาเอกทางพืชทางอะไรพวกนี้นี่แหละ นะ ก็ทางธรรมะทางพืชผนวกกัน นะ ก็ เรียนไปเนี่ยเราก็เรียนรู้ปริญญาเอกเราก็เรียนรู้แล้วก็มาใช้จริงๆพวกเรานี่ใช้เรียนรู้ความรู้แม้ทางโลก ปริญญาเอกเขา เราก็เอาความรู้ทางโลกนั้นมาใช้เพราะว่ามันถ้าเข้าใจสภาวะของรูปกับนามแล้ว เราจะ ใช้ไปด้วยกัน เป็นประโยชน์ร่วมกันและจะเกิดประโยชน์อย่างมากได้คุณค่า ได้สูงทีเดียว เพราะฉะนั้นยิ่งมาศึกษาทางพืชนี่อาหารเป็นหนึ่งในโลกพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นหนึ่ง ความรู้ปริญญาเอกจะมาช่วยมากทีเดียวเรามีปริญญาเอกหลายคนปริญญาโท อย่างแอดเนี่ยปริญญาโทยุให้ไปทำปริญญาเอกยังไม่ไปทำสักทีหนึ่งโอ้โหทำ จังเลยทำแต่มันแต่เผือกแต่อะไร พวกปลูกพวก ถั่วดิน ถั่วคุดถั่วลิสงอะไรพวกนี้ปลูกจังจะปลูกเอาเป็นเอาตายชีวิตอยู่กันอย่างนั้นน่ะกินนอนอยู่กับสวนกับไร่นั่น นะ ซึ่งอาตมาว่า ชีวิตคนเนี่ยนะ ที่เป็นกสิกรเนี่ยเป็นคนมีกุศลสูงสุด เรียนรู้ธรรมะด้วยจะเป็นคนมีบุญสูงสุดจาก พืชพันธุ์ธัญญาหารนี้ได้ด้วย นะศึกษาดีๆนะ เอาก็ตอบสั้นๆถ้าเราจะจำเพาะเอาแต่สกัดเอาแต่อาหารมันเขาเรียกว่าธาตุสารเคมี ถ้าสกัดเอาแต่ธาตุเฉพาะไปเพราะถึงจะเป็นพืชเป็นพันธุ์ธัญญาหารมันอุดมสมบูรณ์ขึ้นไม่ใช่มันเป็นแต่สารเคมีมันเป็นธรรมชาติที่มี องค์ประกอบการผสมผสานของธรรมชาติธรรมชาติกับสารเคมีมันตรงกันข้ามกัน ถ้าเข้าใจคำว่าธรรมชาติกับสารเคมีเนี่ย มันก็จะชัดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอย่าไปทำให้มันเป็นสกัดไปหาสารเคมีเพียวๆเลย มันก็เป็นสารเคมีไง ให้มันมีธรรมชาติที่จะผสมผสานกัน ทั้งชีวะต่างๆดินน้ำไฟลมด้วยแต่พืชก็เป็น อาหารหรือว่าเป็นการผสมผสานมีสังขาร ดินน้ำไฟลม มันเป็นอุตุนิยามมันสังเคราะห์กันเป็นพลังงานล้วนๆมันไม่มีความ เป็นสารประกอบที่จะมาก อย่างพลังงานดวงอาทิตย์เนี่ย พลังงานล้วนๆจัดจ้านเลย เอาพืชโยนเข้าไปหายหมดอะ พลังงานที่ด้อยกว่าเขาโยนเข้าไปหายไปหมดเป็นบริวารพระอาทิตย์หมด อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งสรุปอย่างง่ายๆ พระอาทิตย์นี่เห็นแก่ตัวจัด มันจะกลายไปมันฮุบหมดเลย มันเอาเป็นของตัวของตัวกูของกูหมดเลย เนี่ยอธิบายเป็นภาษาง่ายๆสู่ฟัง เพราะงั้นเราไม่เอาลักษณะเป็นใหญ่เป็นแรงเป็นจัดเป็นจ้าเก่งจริงอะไรจริงแต่เห็นแก่ตัวจัด มันก็เลยดูดทุกอย่างดูดได้ไม่ ทุกอย่างจะขวางน้ำมันจะดูดหมด มันละลายไปเป็นตัวมันหมดเลยนะ ทุกอย่างที่ขวางหน้า เห็นไหมพลังงานมันมากถึงอย่างนั้นแล้วมันก็เป็นอย่างนั้น มันไม่รู้ตัวหรอกเพราะว่ามันไม่มีนามธรรม มันมีธาตุรู้มันเป็นพลังงานเพียวๆเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้น ธาตุรู้นี่แหละจะรู้จักอะไรอะไรของโลก จะรู้อะไรอะไรเป็นสังขารโลก ปรุงแต่งกันอยู่ไปตามลำดับตามลำดับตามลำดับ แล้วก็จะรู้รายละเอียด สูงสุดสมบูรณ์ที่สุดคือ รู้ความเป็นชีวะชีวิตสูงสุด จนเป็นมนุษย์จนเป็นพระศาสดาจนเป็นสุดยอดพระศาสดา ก็จบ จบเพราะรู้หมดเลยทั้งวัตถุและชีวะ เทวะคู่ใหญ่สุดก็คือวัตถุกับชีวะ เทวะสองอย่างสองอย่างสูงสุดวัตถุกับชีวะ พลังงานกับสสารนี่เป็นเรื่องของวัตถุ เริ่มมีชีวะ เป็นพืชเป็นจิตนิยาม เพราะฉะนั้นโลกวิทยาศาสตร์เนี่ย ยังรู้เรื่องพืชแต่เก่งพอสมควร แต่ยังไม่รู้จักชีวะดีพอเลย นี่เขาเรียนรู้ทางด้านไบโอทางด้านชีวะ แต่ยังไม่รู้พอ ยัง ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าเยอะ ยังต่ำกว่าเยอะ เพราะในความรู้ของชีวะที่เป็นระดับจิตนิยามเนี่ย สูงสุดโง่สุดคือหลงสุข เพราะศาสนาเทวนิยมนี่เป็นสุขนิยมติดสุข ไม่รู้จักสุขจากทุกข์ไม่รู้จักคู่เทวะตีเทวะไม่แตกสุขกับทุกข์ ตีไม่มันแยกไม่ได้หรอก แยกไม่ได้ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธจึงแยกได้ด้วยความรู้ และไม่แยก